โอ้โห ทะลักเลยล้นแล้ว โอ้โหมาแล้ว ล้นแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไดโนทำอะไรนะ
ภูเขาไฟระเบิด
เล่นภูเขาไฟระเบิดเหรอครับ มันคืออะไรเล่นยังไงอะ
แกะให้ดู อันนี้มันเออทาง
ฐาน คืออะไรครับ อุปกรณ์มีอะไรผงผงเหรอ
แล้ว
มีสลิงให้ด้วย คู่มือ โอ้โห อ่านไม่ออกครับ อ้าว ต่อไปนะครับ ไดโน
เอานี้ไป
สวมแว่นตาก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยครับสวมแว่นตาก่อนนักวิทยาศาสตร์ปึ๊บ
เอานี้
ต่อไปทำภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ภูเขาไฟระเบิด เทผงลงในช้อนเลยครับ ลงในช้อน เทผงในช้อน ค่อยๆนะครับ อย่าให้หกนะ ค่อยๆให้เต็มเลย ค่อยๆเต็มยัง
แบบ
ยังใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยช้อนนึงก็ได้ ใส่เยอะๆมันก็จะระเบิดเยอะพอ พอยัง แล้วถ้าเราทำแล้วเขาไม่ระเบิดอะครับ ลองต่อไปขั้นตอนต่อไป ดูดน้ำขึ้นมาครับโดยใช้สลิง
ใช่
เต็มไหม ค่อยๆหยดนะครับ
ไม่
ค่อยๆหยดทีละหยด
มีอะไร มีอะไร
รอก่อน
แล้วมีอะไรให้ทำอีกอะ
รอก่อนครับ เราใช้ไม้คนครับ ใช้ไม้คนเลย เราเติมเกล็ดสีขาวเข้าไปครับ มาแล้ว
มาแล้ว
เอาไฟระเบิด ใส่อีก สีขาวอ่ะ
พี่ป๋าต้องสู้เหรอ
พอแล้วเราจะได้รอบเดียว เอาไฟปะทุเลย
จัง
ไม่ได้นะลูกอันตรายครับเอามือจับครับ
นี่ เอามาล้าง
ต่อไปน้องไอโนนะครับ ลองใช้ผงสีขาวอย่างเดียว เทให้เต็ม
ช้อน
เทให้หมดเลย อีกช้อนหนึ่ง ปึ๊บ เต็มเต็มเลย มือแดงเลยครับ พอ
เอาก็บอกให้
ลองหยดน้ำสิครับ
อ้าวเธอได้เนี่ยสปริงไง เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
มาเลย
ไอโนลองคนดิ ไม่เป็นไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เติมผงสีแดงลงไป ไดโนเติมผงสีแดงลงไป
เหมือนภูเขาไฟระเบิด
อย่าเพิ่งให้โดนนะ เต็ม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 ก่อนจะเพิ่งให้เต็ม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  ลงเลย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  มาอีกแล้ว
แต่คราวนี้ไม่ออก
มาแล้วมาแล้ว ตุบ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  ไหลลงมาแล้วครับลาวาไหลลงมาแล้วครับ
อันนี้สวย
สวยไหม
นี่สวย
สำเร็จครับลาวา
มันจะมีไข่ไดโนเสาร์ข้างใน
ฮะ
จริง
จะมาได้ยังไงอ่ะ
ต้องให้รอนานๆ
หรอ
หรือไม่มีถ้าไม่มีก็ ไม่เปิด
ตบมือเลยครับน้องไดโนทำสำเร็จครับ ภูเขาไฟระเบิดตบมือ ลองใส่ให้หมดดิลองใส่ไปอีกลูกใส่อีกดีจะเกิดอะไรขึ้น เติมแล้วก็เติมโอ้เกิดขึ้นมาใหญ่เลย เติมเกล็ดด้วยเกล็ดสีขาว ลาวาทะลักแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ใหญ่นะครับตอนนี้ใส่ใหญ่แล้ว เติมน้ำมั่งเติมน้ำมั่ง เติมน้ำมั่งน้ำเปล่าแห้งแล้ว โอ้โห ทะลักเลยล้นแล้วล้นแล้ว
ล้น ทะลักล้นเลย อยากเอาอีกสนุกอะ ไปแยะ
ไหลลงมาแล้วโอ้ยมีฟองเลยครับเพื่อน ไงลาวาอันตรายนะครับฝูงไดโนเสาร์ต้องบินหนีกันหมดแล้วครับตอนนี้ ยังไงครับไดโนครับ ยังไม่หยุดเลยลาวายังไม่หยุดปะทุเลยเห็นไหม ครับได้อีกทีนึงนะครับ คราวนี้เทผงให้หมดเลยเทให้หมดเลยลูก เทผงไปให้หมดก่อนเลย เทหมดเทหมด ผงสีขาวต่อ โอเคคราวนี้ลองใส่น้ำไปนะครับ
โอเคหน่อย
โอ้โหมาแล้ว โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมสวยไหม เขาไฟระเบิด
มันระเบิดเอง
ระเบิดเองนะครับ
ก็ใส่น้ำไปอีกมันฟูอีก
อ่ะลองดิ
จริงเปล่า
น้ำดูดไม่ขึ้นนะครับ
ไง
ไม่ขึ้นอ่ะขึ้น
ลงไปเล่นอื่นนะ ยิ่งใส่น้ำมันยิ่งฟู
ใช่ใช่ใช่ น้ำอีกน้ำอีกเทเลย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 เนี่ยเทเลย มีไหมมา เพื่อนใครอยากได้ก็ไปซื้อมาเล่นตามไดน้องไดโนได้นะครับ โอเคครับ วันนี้น้องไดโนขอตัวบ๊ายบายก่อนนะครับบ๊ายบาย